อุ่นสิริ เด็กชายธนกรทรัพย์พรพิสาร เก่งมากค่ะ เด็กหญิงปวีณรัตน์ เก่งมากค่ะ เด็กหญิงชนัญญากิติ เก่งมาก เก่งมากค่ะ เด็กหญิงรัชยา เก่งมากค่ะ เด็กชายธาดากรมากมี ครับ เด็กชายระพีพงษ์มณีสูตร มาไหมคะ
ไม่มา
น้องอะไรเอ่ย
น้องตะวัน
น้องตะวันไม่มานะคะ เด็กหญิงธีวราธีระนาวกรรม
ลิตเติ้ลก็ไม่มาด้วย
สวัสดี
นี่ลิตเติ้ลก็มา
เด็กหญิงปา